ก๊อฟอยากลองคลิปนี้ฮะไปกันที่วัดอ้อมน้อย ซึ่งว่าเป็นวัดที่อยู่ใกล้มากที่สุดแล้วเขาก็มีงานวัดก็เลยลองไปแวะหน่อยกันไม่ได้ไปนานมากดูสิเสื้อเยอะมากเลย แล้วก็โซนเด็กเล่นเขาก็มีให้นะคิดถึงวัยเด็กมากๆเลยอะจะบอกเรามาวันแรกนะฮะแล้วก็มีของกินเยอะมากดูดิคนแน่นไปหมดเลย ก็เลยขี้เกียจเข้าไปรอเนาะ น่ากินนะดูสิ อ่ะ เอาไม่กินนี่ตรงนี้ก็มีนะซูชิปะล่ะ นี่บอกว่าโซนนี้คนเยอะมาก ของถูกก็มีนะไม่มีแต่ของแพงของ 5 บาทก็มียัน 20 บาท คนซื้อเยอะมากเลยแต่ไม่ได้เข้าไปเนาะขี้เกียจแบบดูดีถังหูลูก20 บาท ไม่เคยเห็นมาก่อนงานนี้เลยโซนเด็ดของเราจับฉลากการกุศลวอใส่ตั้งอยู่ แน่นอนเราจะไม่แวะก็ลองไปทำบุญ ลุ้นเหรียญสักหน่อยกันนะฮะไปหาเหรียญมาหยอดนิดนึงเพื่อจะได้โชคนะ นี่อ่ะเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วก็หย่อนหย่อนหน่อย โอเคหย่อนดีๆหย่อนให้ลงด้วย เรียบร้อยแล้วก็ลองไปจับดูนะครับ นี่ฉลากละ10 บาท จับมาทั้งหมด 5 ใบสรุปนี่ฮะตามนี้เลย <laughs> อิ่มไปอีก 2-3 วันนะฮะแต่ว่าที่เด็ดเนี่ยฮะที่ต้องมาเล่นเลยคือตักปลานั่นเองนะครับผม แล้วตักไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ใบแดงใบหนึ่งใบเขียวใบหนึ่งเนาะนี่โหคุณพี่ผู้ชายนี่คือแบบว่าโหดมากตักได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆดูดีตัวใหญ่มากเลยอ่ะอยากเล่นด้วยอ่ะ